การเทรดทั้งหมด 11 ปี กว่าจะมีวันนี้ และที่สำคัญอยากจะบอกกับพี่น้องว่าความสำเร็จของพวกเราวันนี้ ไม่ใช่ผมทำได้คนเดียวนะครับ ไม่ใช่ผมทำได้คนเดียว ยังมีเศรษฐีรุ่นแรกๆที่เรียนพัฒนาตัวเอง แล้วก็ศึกษาเทรดกับผมมาตั้งแต่ปี 58 59 วันนี้ถือว่าในห้องนี้อาวุโสสูงสุดที่อยู่กับผมเรียนรู้ร่วมกันมา จนวันนี้ส่งลูกเรียนแพทยศาสตร์ปีที่ 6 แล้ว ผมรู้จักคุณหมอเมย์ตั้งแต่อยู่ม.5 วันนี้คุณหมอเมย์เรียนปี 6 เรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญพี่ยุบนเวทีครับ นี่ครับ พี่สาวผมที่ร่วม พี่ยุครับเชิญครับนี่ครับ อยู่กันมาตั้งแต่ปี 58 ครับ ผมเปิดโรงเรียนที่จังหวัดอุบลพี่ยุก็ไปเรียนที่อุบล ผมเปิดสาขายโสธรพี่ยุก็ไปเรียนที่ยโสธรเนี่ยครับ เนี่ยฮะผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลนครเมืองขอนแก่นครับพี่ยุนวัสกรชัยวงศาครับขอบคุณพี่สาวผมนะครับ นี่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่ปี 58 ฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้มันไม่ใช่แค่เริ่มต้น มันคือการบอกเล่าเรื่องราวของผลลัพธ์ นะครับเชิญที่บนเวทีครับ ต่อจากนั้นครับปี 59 ผู้ชายคนหนึ่งที่ อดีตผู้จัดการแบงก์กรุงไทย ภรรยาเป็นพยาบาล แล้วก็เป็นเจ้าของหอพักหญิงธนารมณ์200 ห้องที่ มหาลัยขอนแก่น เจ้าของรถเบนซ์ป้ายแดงกับพอร์ตมูลค่ากว่า 10 ล้าน วันนี้พี่แอดพี่หญิงครับเป็นประจักษ์พยานความสำเร็จเชิญบนเวทีครับเชิญบนเวทีเลยครับพี่แอดพี่หญิงครับเชิญครับ นี่ก็เรียนผมตั้งแต่ปี 58 59 นะครับเชิญบนเวทีนะครับ ก้าวล่วงสู่ปี 60 ในวันที่ผมเริ่ม set up dashboard เสร็จเรียบร้อย ผมมีลูกศิษย์ แล้วก็ตั้งใจเรียนจากอดีตว่าที่คุณหมอ วันนี้เปลี่ยนวิสัยทัศน์และมุมมอง จากก้าวสู่การเป็นเจ้าของโรงพยาบาล แชมป์ดรุณเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งครับน้องกิ๊ฟอาจารย์ก้อยและอาจารย์นิพัฒน์ครับบนเวทีครับเชิญครับ ครับนี่คือตัวแทนดรุณเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จครอบครัวนี้มีพอร์ตร่วม10 กว่าล้าน นะครับเฉพาะน้องกิ๊ฟคนเดียวนี่ก็8 ล้านแล้วนะครับเชิญครับอาจารย์นิพัฒน์ครับ คุณแม่เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ คุณพ่อเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ น้องกิ๊ฟจึงเรียนหนังสือเก่งเป็นพิเศษเด็กห้องคิง นะครับเชิญตอบกันได้เลยครับครับ แล้วก็นี่ตั้งแต่ปี 60 ครับตั้งแต่ปี 60 ก้าวล่วงจากปี 60 เข้าสู่ปี 61 ผมมีโอกาสเจอลูกศิษย์คนหนึ่งท่ามกลางผู้คนที่แน่นเอียดณสำนักงานใหญ่ไพรมัสอะคาเดมี่ ผมมีโอกาสไปโปรโมทหลักสูตรดรุณเศรษฐีรุ่นที่ 2 มีคนนั่งแน่นเต็มห้องนั่งกับพื้นตั้งแต่ 9 โมงยัน 18 นาฬิกา ผมโปรโมทดรุณเศรษฐีว่านักศึกษาที่เข้าเรียนคือนักศึกษามหาวิทยาลัย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ หลังจากจบกิจกรรม เขาเดินมาหาผมแล้วถามว่าครูครับ ผมเป็นเพียงนักศึกษากศน การศึกษานอกโรงเรียน ผมสามารถเข้าดรุณเศรษฐีได้หรือไม่ ผมเอามือแตะไหล่กับเขาแล้วบอกเขาว่าเมื่อนักเรียนพร้อม ครูจะปรากฏ ด้วยความเป็นครูครับ แล้วผมก็หวังว่าเห็นสายตาความมุ่งมั่นของเขา แล้วก็อนุญาตให้เขาเข้าเรียน แล้วก็ไม่ผิดหวังครับ ในรุ่นนั้นเขาสามารถเป็นแชมป์ดรุณเศรษฐี รับรางวัล 400 เหรียญ จาก 400 เหรียญตอนนั้น ในปี 61 วันนี้เขาคือเจ้าของพอร์ต 21 ล้านบาทครับ น้องแจ๊บธนกิจเป๋าปองสุขครับเชิญบนเวทีครับ กับคุณแม่อุบลเป๋าปองสุขครับ คุณแม่ตัวเล็กที่ ผมอึ้งมากวันที่น้องแจ๊บมาเรียน ตอนที่น้องแจ๊บมาเรียน คุณแม่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ไม่เคยห่างลูกชายเลย แล้วจนผมสงสัยครับ คุณแม่มาครั้งที่สองที่สาม ผมจึงถามน้องแจ๊บว่าน้องแจ๊บคุณแม่เป็นใคร ทำไมคุณแม่จึงมากับลูกทุกครั้งที่เรียนดรุณเศรษฐี ผมถามเขาว่าคุณแม่ครับ ผมเห็นคุณแม่มาทุกครั้งของการอบรมดรุณเศรษฐี เชื่อไหมครับผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ตอบผมว่า พี่มาดูอนาคตของลูก จากปี 61 จนมาถึงปี 65 วันนี้